วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวบังเกอร์นะครับ ที่ไว้ใช้ป้องกัน ลวด PCwire ขาดนะครับ หรือกิ๊บล็อกหลุดนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าลักษณะการทำงานของมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าผมไปเทียบง่ายๆนะครับ ก็เหมือนป้ายจราจรทั่วไปครับ ป้ายแผงกั้นจราจรนะครับ นะครับลักษณะขาอย่างนี้นะครับ เคลื่อนย้ายได้นะครับ หรือบางคนจะก่อเป็นปูนขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมแนะนำว่าทำเป็นอย่างนี้ค่อนข้างสะดวกครับ เวลาเราร้อยลวดเราก็ยกออกนะครับพอเราร้อยลวดมาจากทางนู้นนะครับ เราก็ยกตัวแบบออกไปได้แล้วก็ร้อยลวดนะครับ เราจะแบบมาตั้งต่อเมื่อเวลาขณะดึงลวดนะครับ ป้องกันที่ว่าลวดขาดหรือกิ๊บล็อกหลุดจะได้ไม่กระเด็นโดนใครนะครับ การตั้งนะครับตัว บังเกอร์เนี่ยนะครับ มีสองกรณีนะครับที่สำคัญนะครับคือหนึ่ง ต้อง ให้ไม่ให้สามารถให้คนเดินผ่านเข้าไปได้นะครับ ให้คนต้องเดินอ้อมหลังแบบไปอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ เพราะว่าเมื่อลวดขาดปุ๊บมันก็จะมาชนบังเกอร์นะครับ บางทีลูกน้องเราเนี่ยขี้เกียจเดินไกลก็จะเดินตัดเข้ามาเลยนะครับ เพราะงั้นตั้งให้มันชิดหน่อยนะครับมาให้คนเดินผ่านได้ สองนะครับ อย่าตั้งจนเบียดมาก ไม่ตั้งชิดมากนะครับ เพราะลวดมันขาดเนี่ยมันมีแรงแรงกระทำที่ว่าต้องพุ่งไป นะครับ เพราะงั้นเราต้องปล่อยให้มันพุ่งออกมาระดับหนึ่งนะครับ ถ้าตั้งชิดไปปุ๊บลวดมันชนเลยมันขาดลวดมันชนเลย สิ่งที่เกิดคือ ลวดสะบัด สะบัดข้างซ้ายขวานะครับ จะอันตรายสำหรับคนที่ยืนอยู่ด้านข้างนะครับ เพราะงั้นเว้นระยะไว้นิดหนึ่งแต่ก็ไม่ควรให้คนเดินผ่านได้ ซึ่งโดยประมาณก็ระยะที่แนะนำก็ สิบห้าถึงสามสิบ เซนโดยประมาณนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็มีติด บังเกอร์นะครับ ทั้งหัวและท้ายของแบบเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ตั้งใกล้หน่อยนะครับ อันนู้นอาจจะตั้งห่างนิดนึงเพราะว่ามันมีแบบด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ท่านใดที่ทำงานแบบหล่อคอนกรีตแล้วยังไม่มีนะครับ ก็อาจจะลองดูไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ เพราะว่าเมื่อตัวกิ๊บล็อกเราใช้ไปนานวันเข้านะครับ กิ๊บล็อกเกลียวมันสึกนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูนะ นะครับ กิ๊บล็อกเกลียวมันสึกแล้วก็โอกาส ลวดมันจะลูดนะครับ กิ๊บล็อกมันจะลูดเนี่ยเป็นไปได้นะครับ เราดึงทิ้งไว้แล้วมาสักสองสามชั่วโมงหรือขณะ โหลดปูนหรือเปิดมอเตอร์เขย่ามันอาจจะหลุดได้นะครับ เพราะงั้นลอง ไปประยุกต์ปรับดูนะครับ ว่าเราจะทำบังเกอร์ยังไงให้เหมาะกับเรานะครับ อันนี้บ้านนี้ยังไม่มีบังเกอร์นะครับเขาก็แผ่นไม้ มาวางไว้ก่อนนะครับ นี่ครับก็มีบังเกอร์ระหว่างโต๊ะหมดเลยนะครับ นะครับสามตัวนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะตั้งห่างนิดนึงนะครับ เพราะว่า คนยังติดทำงานอยู่นะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ก็ฝากดูไว้ครับเรื่องความปลอดภัยครับ หลักๆความสำคัญในการทำงานคอนกรีตอัดแรงนะครับ จากมานิตย์ จักรกลครับ